ตั้งแต่งตั้งที่ปรึกษานี่ไม่ไม่มีการลงมตินะครับ เป็นการแต่งตั้งเพื่อให้คำแนะนำนะครับคำแนะนำอะไรต่างๆกับพวกเรานะครับ ผมก็คาดว่าทุกท่านเนี่ยคงคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งผมเนี่ยเพิ่งย้ายมาใหม่นะครับ ก็ แจ้งให้ที่ประชุมทราบว่าผมมาย้ายมาจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ แล้วก่อนหน้านั้นก็อยู่จังหวัดหนองคายไล่ไปเรื่อย
สภ.นาแกนะครับ คือคือเรื่องหาเสียงนี่ผมผมพูดตรงๆนะครับ ผมหาเสียงไม่เป็นนะ แต่ว่าวิ เออ ผมก็เคยทำงานที่ไอโครงการชลประทานที่นาคู่นะ แล้วก็คิดว่าระเบียบข้าราชการอะไรต่างๆ คงใกล้เคียงกันแต่อาจจะไม่เหมือนกันโดยโดยหน้าที่การต่างๆนะครับ เอ่อผมก็อยากให้ข้าราชการเก่าๆที่เคยทำงานกันมาแล้วว่า ช่วยช่วยเป็นที่ปรึกษาถ้าถ้าผมผมได้เป็นนะฮะ ก็ก็หาเป็นที่ปรึกษาและช่วยเป็นแนวทางว่าเราควรจะทำไงก็ต้องปรึกษากันนะ ก็คิดว่าไอ้นโยบายต่างๆเราจะกำหนดคนเดียวก็คงไม่ได้นะต้องต้องในที่ประชุมต้องเห็นด้วยและใครมีผลงานที่ว่าจะจะดำเนินการในสิ่งที่ดีๆนะ ก็ยินดีน้อมรับที่จะปฏิบัติเมื่อกี้ก็ได้ฟังพี่ก็พูดขึ้นมานิดหนึ่งก็ก็เห็นด้วยที่จะทำไอ้เรื่องโรงพยาบาลนะนะ ก็ก็คิดว่าก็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 ต้องดูอีกทีนะก็ผมขอพูดแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ นะแจ้งนิดนึงขออนุญาตขอโทษด้วย คือการประชุมครั้งนี้นะจดไว้ด้วยนะเลขาจดไว้นะครับการประชุมครั้งนี้นะไม่ไม่ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะเราต้องพูดคุยกันก่อนตำรวจเนี่ยวางตัวเป็นกลางนะครับ แล้วก็ เอ่ออยากจะแจ้งให้ที่ประชุมทราบด้วยว่าเอ่อ ถ้าที่ประชุมหรือว่า ท่านทุกท่านที่ได้รับข่าวสารที่ไม่ดีหรือว่าไม่ถูกต้องมานะครับ แจ้งที่ที่ประชุมทราบ แต่ถ้าว่าถ้าไม่แจ้งที่ประชุมทราบ ก็แจ้งเป็นทางลับก็ได้นะ เพราะว่า ผมก็ต้องต้องต้องบอกก่อนว่าณปัจจุบันเนี่ยผมได้เรียกประชุมนะครับกับเจ้าที่ตำรวจ ทุกนายในโรงพักแล้วว่า ห้ามไปยุ่งเกี่ยวหรือเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องการเมืองท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าระดับไหนก็ตาม และให้วางตัวเป็นกลางนะครับ เพราะว่าเวลา ตัวเจ้าที่ตำรวจเนี่ยมันเหมือนใส่หมวกสองใบนะครับ หมวกหนึ่งคือหมวกตำรวจ หมวกหนึ่งคือเป็นเป็นหมวกประชาชนทั่วไปเขาก็มีสิทธิ์ถ้าเขามีเสียงอะไรต่างๆ ก็ ก็แจ้งให้ที่ประชุมทราบว่าเรา เราได้มีการป้องกันและมีการ เข้มงวดในเรื่องนี้ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะกราบเรียนท่านผู้กำกับนะคะ พันตำรวจเอกภานุศักดิ์เสมอศรี ท่าน ประธานกตตรคนใหม่นะคะแล้วก็ท่านรองประธาน คณะกรรมการกตตรทุกท่านนะคะดิฉันในฐานะ ประธานกตตรคนเก่านะคะก็หมดวาระลง ก็ที่ผ่านมานะคะก็ได้ทำหน้าที่หลายอย่างนะคะ บังเอิญว่า วาระที่ดิฉันอยู่ พอดีโควิดมาพอดีค่ะการทำกิจกรรมต่างๆก็ ไม่ค่อยจะได้ทำเต็มที่นะคะ ก็หมดวาระก่อนก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็มาทำหน้าที่ที่ปรึกษานะคะก็ จะสนับสนุนกิจกรรมช่วยเหลือสังคมกับคณะกรรมการชุดใหม่ต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
กรรมการโดยตำแหน่งและผมทุกสมัยนะครับ ขอบคุณทางพี่ๆน้องๆนะครับจะเป็นคนเก่า ก็มาเป็นคนใหม่วันนี้ก็ ยินดีครับ ยินดีที่ได้มาร่วมงานร่วมกันนะครับ ก่อนอื่นก็ผมขอเสนอนะครับอ่าเสนอผู้ที่จะเป็นประธาน
ประธานกตตรนะคะ ดิฉันนางภัทรประภากาสินพิลาค่ะ อดีตประธานกตตรสภ.นาแกนะคะ ปัจจุบัน ทำเปิดร้านกาแฟออดีนะคะ แล้วก็ ยังทำสมาคมนักเรียนเก่านาแกโต๊ะสนุอยู่ค่ะ ได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษากตตรสภ.นาแกปัจจุบันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับพอดีขอแทรกนิดนึงพอดีพวกกาแฟอาหารเบรกอะไรต่างๆอาหารนี่ได้รับคำขอบคุณจาก ท่านที่ปรึกษาขออนุญาตตบมือให้ท่านหน่อยครับ ครับขอบคุณครับเชิญต่อไปครับ
ครับเรียนท่านประธานกตรและก็ทางกตรทุกท่านนะครับผมวิทยาแสงสุวรรณ อดีตนายกเทศมนตรีตำบลนาแกผมอยากปรึกษาตรงนี้ว่าเมื่อมาผมพ้นพ้นหน้าที่ตรงนายกแล้วคุณสมบัติการเป็นกรรมการนี้ยังยังให้อยู่ไหมครับหรือยังไง
มันมันขึ้นอยู่เราสวมหมวกใบไหนแค่นั้น
ครับ ตอนนี้ผมผมไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นนายกแล้วยังยังเป็นได้นะครับ ครับก็ยินดีต้อนรับเพราะผมก็ลูกตำรวจเก่านะครับ พอผมเสียชีวิตจากการปราบปรามผู้ก่อการร้ายเมื่อปีสองร้อยสิบสองนะครับ โดนซุบยิงตายที่อ่างเก็บน้ำดงน้อยพัฒนา ตอนนั้นตายพร้อมกันเจ็ดศพนะครับในนั้นพ่อผมด้วยหนึ่งคน ยศท่านจ่าสิบเอก ครับ และก็ได้เลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจเอกครับชายแสงสุวรรณนะครับขอบคุณมากครับ
ครับเรียนท่านวรชาญนะครับจงพล ถือว่าเป็นประธานกตตรคนใหม่ล่าสุด นะครับเรียนท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรนาแกนะครับท่านพานุศักดิ์นะครับแล้วก็คณะกรรมการกตตรทุกท่านนะครับก่อนอื่นก็ผมก็ กำนันพรชัยชีวัตนนท์นะครับกรรมการโดยตำแหน่ง มาอยู่จุดนี้ก็ร่วมทำงานร่วมกับทางสภ.นาแกตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับก่อนอื่นก็ขอ เท้าความไปอีกนะครับเสริมนะครับเรื่อง ผมถือว่าเป็นนิมิตหมายนะครับเกี่ยวกับ จิตเวชนะครับ จิตเวชนี้เห็นเป็นโครงการดีมากนะครับแต่ละหมู่บ้านผมเชื่อว่าเนี่ย เกี่ยวกับประสาทหลอนหลอนยาเงี้ย นะครับเรื่องที่ท่านผู้กำกับได้พูดไปนะครับนาคาพิทักษ์ประชานะครับเป็นโครงการที่ดีมากทุกหมู่บ้านเนี่ย ต้องมีอยู่แล้วนะครับเรื่องเกี่ยวกับหลอนยาเนี่ยคนพูดง่ายๆคนบ้า แล้วก็มีกิจกรรมที่เราจะมีการอบรม ฝึก ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านสามารถมีการจับไม้ง่ามไม้อะไรนี่
ผมคุณประสิทธิ์นะครับเพชรเฟื่องฟ้าครับ ห้างทองเยาวราชนาแกนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะที่โหวตเสียงให้เป็นรองประธานนะครับก็ ขอร่วมงานให้ดีที่สุดและเป็นตัวจักรสำคัญของอำเภอนาแกนะครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีท่านประธานนะครับและผู้กำกับนะครับ ผมเกรียงไกรนะครับนิ่มพิสุทธิ์ มีความยินดีครับครั้งแรกครับที่ได้รับเลือกมาเป็น กรรมการนะครับ ประกอบอาชีพขายมือถือครับเป็นตัวแทนของ เอ เอส นะครับ มีความยินดีครับที่จะร่วมมือกับทุกท่านในการทำงานเพื่อพัฒนา อำเภอนาแกต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
ในการทำงานของผมก็ถือว่า เป็นข้าราชการพลเรือนทั่วๆไปนะฮะ ก็ ระเบียบทางด้านตำรวจเนี่ย ผมก็บอกตรงๆก็ไม่ไม่ค่อยได้สัมผัสเท่าไหร่แล้วก็ ไม่ชอบสัมผัสได้ด้วยนะครับ เพราะกลัว <laughs> แล้วก็ แนวทางของผมก็ตามที่เรียนท่านผู้กำกับไปเบื้องต้นแล้วนะครับว่า คือเหมือนเหมือนเป็นงานใหม่สำหรับสำหรับผมนะฮะ ก็ ก็ที่บอกไว้นะฮะว่ากรรมการทุกๆคนนะครับแม้แต่ท่านผู้กำกับก็ ควรให้คำแนะนำทางเรื่องต่างๆที่ที่ใครมี มีอะไรที่แนวคิดดีๆที่จะเสนอนะ ก็ให้เสนอมาได้ครับ แล้วผมจะ นำไปไปไปคิดและ จะปฏิบัติอีกทีหนึ่งนะแต่แต่ตอนนี้ขอขอขอรับฟังก่อนแล้วกันครับ
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be.